สวัสดีครับ เอ่อวันนี้จะพามา รื้อเอ่อเพื่อแยกแยกไอ้หูช้างด่างเหลืองครับ จะมาดูว่าเป็นไงต้นนี้ก็ได้มาเหมือนกันครับ เพื่อนให้มาครับผมนี่ครับ หูช้างด่างเหลืองครับ โอเค เดี๋ยวลองลองมาแยกดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ หัดปลูกครับผม วันนี้จะลองมาแยก ต้น หูช้างนะครับนี่ครับนี่จะแยกออกมาเนี่ยเป็นกอนี้เล็กๆเนี่ยอันนี้ต้นลูกมันแล้วนี่อีก นี่ครับแล้วย้ายกระถางต้นแม่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวลองมาลื้อรากกันดูว่าเป็นไงครับเอ๊มาดูพร้อมๆกันเลยครับ อึ๊บคว่ำก่อน บอบบางครับกลัวต้นลูกมันหัก เดี๋ยวนะหามุมจับดีๆกัน นี่นะครับ คว่ำเลย เออ โอ้โห นี่หูช้างด่างเหลือง ครับเดี๋ยวมาลื้อโอ้ย เดี๋ยวมาลื้อกัน โอเค ลื้อรากกันเป็นไงมั่ง นี่เราก็จะแยกต้นนี้ครับ ต้นนี้ออกมาหนึ่งต้นนี่ อุ้ยไส้เดือนตกใจ มีไส้เดือนด้วย ครับ นี่หนึ่งต้นนะครับต้นนี้ อ่าได้ละต้นเล็กหนึ่งต้น ต้นนี้อีกหนึ่งต้น นี่นะครับ เดี๋ยวแยกต้นนี้อีกหนึ่งต้นนี่ ฮะ โอเคเดี๋ยวไปฉีดน้ำล้างรากก่อนครับ นี่ครับลองไปล้างรากมาแล้วครับ พอมาเห็นสังเกตดูอันนี้ อันนี้พอดีโทรไปถามเพื่อนดูครับอันนี้เขาว่าน่าจะเป็นไข่มันเนี่ยเป็นไหลออกมาเห็นไหมไหลออกมาเป็นไข่อันนี้ก็อาจจะอ่าเดี๋ยวต่อไปมันก็คือโตเป็นต้นใหม่นะครับโตเป็นต้นใหม่ได้ครับแต่เดี๋ยวผมจะตัด แยกสองกอนี้ออกมาแล้วก็ไหลนี่ก็ฝังไปรวมด้วยกันเลยครับแล้วก็ต้นแม่นี้ก็จะแยกไปกระถางใหม่ครับผมเดี๋ยวมาตัดกันเลย โอเคเรามาแยกกันเลยครับดึงเลย เอาแบบง่ายๆเลยครับ ปึ๊บ แยกออกมา อืมนี่เอาละหนึ่งต้นละ อีกข้างนึง เอาแบบนี้เลย นี่ได้ละสองต้น โอเค อ่ะ วันนี้เราก็แยกออกมาได้เป็น สามต้นนะครับเดี๋ยวจะไปลงปลูกใหม่ครับผม โอเคเหมือนเดิมครับตรงรอยแผลนี้ผมก็จะเอาปูนแดงทาไว้เพื่อป้องกันพวกเชื้อรานะครับเดี๋ยวอาจจะ ป้องกันไม่ให้เป็นเชื้อรา โอเค ตรงรอยแผลนี้ทาให้หมดเลย ทาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยเอาลงกระถางกัน ครับ อ่ะต้นแม่ด้วยทาต้นแม่ด้วย ทาให้หมด โอเคเรียบร้อยตั้งไว้แป๊บหนึ่ง โอเคเหมือนเดิมครับเอา มะพร้าวสับรองก้นก่อน รองก้นกระถางไปก่อนนะครับมะพร้าวสับก็ไม่ได้แช่น้ำนะครับ มะพร้าวสับเล็ก โอเคเรียบร้อย จากนั้นก็ดินลงไปหน่อยนี่ดินเขา ดินเก่าเขานะฮะ ตรงกลางพูนๆนิดนึง อ่ะเอาต้นนี้มาก่อนเลย จัดรากดีๆ โอเค ฝังดิน ดินที่ใช้นี่ก็จะเป็นมูลไส้เดือน นะครับมะพร้าวสับ แล้วก็มีใบก้ามปู อัดให้แน่นนิดนึง โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำแล้วก็ตั้งไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมปลูกให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จโอเคครับเรียบร้อยนี่แยกมาแล้วนี่ต้นแม่แยกกระถางใหม่นะครับ ก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ครับตรงนี้อีกสองต้นครับผมรวมแยกวันนี้ได้แยกมาสามได้เป็นสี่ต้นครับวันนี้ ครับเป็นไงครับมือใหม่หัดปลูกครับวันนี้มาลื้อราก หูช้างด่างเหลืองให้ดูนะครับเราก็จะเห็นมีไข่มีไหล แล้วแยกต้นเล็กๆออกมาได้ประมาณ สามสี่ ต้นแล้วก็เลย แยกกระถางกันปลูกแล้วก็ต้นแม่ก็ขยายขยับกระถางใหญ่ขึ้นนะครับแล้วค่อยมาตามผลกันว่าเออมันจะมีลูกหรือว่า ให้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ